ที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ส้ม แมววัดสีส้มตัวหนึ่ง ดูเหมือนขี้เกียจหลับใหลทั้งวัน แต่พอตกกลางคืน ดวงตาของมันกลับเรืองรองด้วยพลังลึกลับที่ไม่มีใครเคยเห็น ภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องโบสถ์เก่า ส้มเฝ้าระวังโบราณวัตถุศักดิ์สิทธิ์มากมาย ทั้งพระพุทธรูปเก่าแก่และของมีค่าทางประวัติศาสตร์ที่ชาวบ้านเคารพศรัทธา จู่ๆ อากาศก็เย็นเยือก วิญญาณร้ายที่มองไม่เห็น พยายามยื่นมือไร้กาย มาคว้าพระเครื่องโบราณบนแท่นบูชา ส้มไม่รอช้า มันกระโจนเข้าใส่ด้วยความเร็วเหนือธรรมชาติ กรงเล็บคมกริบตะปบไปกลางอากาศ มีเสียงกรีดร้องแผ่วเบาที่ไม่มีมนุษย์คนไหนได้ยิน ส้มเหวี่ยงหางสะบัด คาถาลึกลับปลิวว่อนไปในอากาศ สะกดวิญญาณชั่วร้ายให้ถอยร่นอย่างเจ็บปวด คืนแล้วคืนเล่า ส้ม แมววัดตัวนี้คือผู้พิทักษ์เพียงหนึ่งเดียวที่ยืนหยัดอยู่ระหว่างมิติโลกกับภัยคุกคามจากอีกภพ ทุกเช้ามันจะกลับมาหลับใหลอย่างสงบใต้ต้นไม้ใหญ่ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านเห็นส้มนอนเอื่อยเฉื่อย ก็มักจะหัวเราะอย่างเอ็นดู แต่พวกเขาไม่เคยรู้เลยว่า แมววัดขี้เซาตัวนี้คือวีรบุรุษไร้เสียง ผู้ปกป้องความศักดิ์สิทธิ์ของวัดไว้ด้วยชีวิต ช่างเป็นแมวที่ไม่ธรรมดาจริงๆ